สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ที่โชว์รูม Audi สำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็จะมาพบกับคันนี้ค่ะ คันนี้จะเป็น Audi Q8 นะคะ เป็นรถ Pluginhybrid ค่ะ หรือว่าเราจะเรียกว่าตัว Phev นะคะ ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยนะคะ ตัว Q8 เนี่ย รถจะเป็นลักษณะของคูเป้ คูเป้ก็เราจะเห็นว่าด้านหลังนี้เขาจะ ลาดลงไปหน่อยนะคะ โดยปกติเราจะเข้าใจว่าคูเป้เนี่ยก็คือรถ สองประตู แต่จริงๆแล้วคูเป้จริงก็เป็นลักษณะของท้ายลาดก็ได้ เช่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดทั้งภายนอกภายในกันได้เลยค่ะ Audi Q8 60 นะคะ TFSI E Quattro S-Line Black Edition คอนเซปต์ของรถรุ่นนี้ก็คือรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ SUV คูเป้นะคะ หรือว่าคูปนี่แหละ ขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์กับโลกอนาคต และยังมีดีไซน์ที่สปอร์ตดุดัน เร้าใจมากที่สุดนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid V6 Turbo Charge ขนาด 3.0 ลิตร 462 แรงม้า 700 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 5.4 วินาทีนะคะ ล้อจะเป็นล้อขนาด 21 นิ้ว พร้อมกับซีรีส์ยางขนาด 285 45 R21 ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Quattro กล้องแสดงภาพรอบทิศทางเลยค่ะ เบาะหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันบันทึกตำแหน่งเบาะคู่หน้า ระบบปรับอากาศแบบอิสระ 3 โซน แล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์และก็ฟังก์ชันนะคะ ชุดตกแต่งภายในแบบ S-Line ชุดตกแต่งภายนอกแบบ Black Edition ไฟหน้าแบบ HD Matrix LED พร้อมเอฟเฟกต์ ไฟด้านหน้าหลัง เป็นแบบLight Staging ไฟโปรเจคเตอร์ LED ที่ประตูหน้าหลัง ระบบช่วยปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารก่อนเริ่มการขับขี่นะคะ ระบบช่วยผ่อนแรงเมื่อปิดประตู ช่วงล่างระบบถุงลมแบบสปอร์ต ดิสเบรกพร้อมตกแต่งคาลิปเปอร์เบรกด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็จุดเด่นในเรื่องของระบบ PHEV ของตัว Q8 นี่ก็คือ มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 17.9 kWh นะคะจำนวน 8 โมดูล ซึ่งสามารถเปลี่ยนแยกแต่ละโมดูลได้ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งลูก สามารถชาร์จด้วยไฟ 7.4 กิโลวัตต์ On Board Charger เต็มภายใน 2 ชั่วโมง 30 นาทีเลยก็ถือว่าเร็วนะคะเนี่ย ระยะทางขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าโดยประมาณอยู่ที่ 40.7 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP และยังสามารถวิ่งแบบผสมผสานทั้งน้ำมันและก็ไฟฟ้าก็ได้นะคะ ผ่านคำสั่งบนหน้าจอ MMI และที่สำคัญที่สุดยังมี ระยะเวลารับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีหรือว่า 160,000 กิโล แบบเดียวกับตัวของe-tron นะคะ ก็ performance ดีที่สุดแรงที่สุดทิ้งห่างจากคู่แข่งทั้งหมด แล้วก็ยังเป็นรถ CBU คุณภาพพรีเมียมมาตรฐานยุโรป แต่จำหน่าย ระดับราคาเดียวกับรถ CKD นะคะ ที่ประกอบในประเทศไทย แล้วก็โดดเด่นด้วยสีพิเศษที่มีเฉพาะในรุ่นนี้ก็คือสี อะไร Vicuna Bianca Metallic นะคะ ยังไงก็ติดตามกันได้นะคะ ในเรื่องของ ภายนอกภายในของตัว Audi Q8 ค่ะ